ครับ สวัสดีครับ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับ สมดุลเคมีกันต่อนะครับ ซึ่งเราก็จะเริ่มต้นจากสมดุลเคมีอย่างง่ายก่อน โดยเราจะศึกษาการคำนวณสัดส่วนของสปีชีส์ที่เกี่ยวข้องในระบบสมดุลอย่างง่าย เช่น สมดุลกรดเบสโมโนโปรติก กรดเบสพอลิโปรติก หรือว่าสมดุลการเกิดสารเชิงซ้อนนะครับ ในวิดีโอนี้เราก็จะมาศึกษาสมดุลกรดเบสโมโนโปรติกกันก่อนเนาะ ก็คือแตกตัวได้ครั้งเดียวนะครับ สมมติว่าเรามีน้ำเนาะเป็นตัวทำละลาย ทีนี้เราเติมเจ้าตัวกรดอ่อนไปกรดอ่อนความเข้มข้น ซี เอช เอ แล้วก็เติมคู่เบสของมันเนี่ย A ลบเนี่ยครับ ความเข้มข้นก็คือ C แล้วก็ห้อย A ลบ เช่น สมมติถ้าเราเติมกรดอะซิติกกับโซเดียมอะซิเตตเนาะ เอช เอ ของเราก็คือกรดอะซิติกนั่นเอง แล้วก็ A ลบเนี่ยก็คืออะซิเตตไอออนที่อาจจะได้จากโซเดียมอะซิเตตเนาะ เพราะฉะนั้นความเข้มข้นรวมของสปีชีส์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับ หรือว่า C total เนี่ยก็จะเท่ากับความเข้มข้นของกรดอ่อน เอช เอ C บวกกับความเข้มข้น ของคู่เบส A ลบเนี่ยนะครับ ซึ่งการใช้ C ในที่นี้เราจะหมายถึงความเข้มข้นเริ่มต้น หรือว่า analytical concentration นะครับ เพราะฉะนั้น C total เท่ากับ ซี เอช เอ บวก ซี เอ ลบเนาะ ทีนี้พอมันเจอกันหรือผสมกันเนี่ย มันก็จะเข้าสู่ภาวะสมดุลเนาะ ผ่านสมดุลการแตกตัวของกรดอ่อน เอช เอ ได้เป็นไฮโดรเนียมไอออน กับ A ลบเนาะ ซึ่งก็เป็นคู่เบสของมันใช่ไหมครับ ซึ่งความเข้มข้นที่สมดุลเนี่ย หรือว่าเราใช้สัญลักษณ์เป็นวงเล็บเหลี่ยมเนี่ย ของ เอช เอ กับ A ลบเนี่ย ก็คือวงเล็บเหลี่ยม เอช เอ กับวงเล็บเหลี่ยม A ลบเนี่ย ก็คือความเข้มข้นที่สมดุลของ เอช เอ กรดอ่อน กับความเข้มข้นของคู่เบสเนาะ A ลบ เขาพบว่าความเข้มข้นของสารทั้งสองเนี่ยขึ้นกับ pH ของสารละลายที่ภาวะสมดุลนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาศึกษากันว่ามันขึ้นกับ pH ยังไงนะครับ ทีนี้เนื่องจากเราสนใจสัดส่วนของ species ที่ภาวะ pH ต่างๆ สัดส่วนของ species ที่ว่านี้ก็คือ ถ้าเรากำหนด pH ให้เนี่ย เราสามารถคำนวณ สัดส่วนหรือเปอร์เซ็นต์ของ species ในรูปที่ยังไม่แตกตัวหรือรูป เอช เอ กับรูปที่แตกตัวแล้วหรือว่า A ลบที่เป็นคู่เบสของ เอช เอ เนี่ยได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมานิยามสิ่งที่เรียกว่าค่า อัลฟานะครับ หรือว่า alpha values นะครับ ในที่นี้เป็นค่า อัลฟาของกรดเบสแบบโมโนโปรติกนะครับ ซึ่งพอเป็นกรดเบสแบบโมโนโปรติกเนี่ย เราก็จะพบว่าสารมันก็จะอยู่ได้ในสองรูปเนาะ ก็คือรูปที่เป็น เอช เอ กับรูปที่เป็น A ลบเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่า อัลฟาสองค่าด้วยกัน อันแรกอันแรกสุดเราก็นิยามให้ค่า อัลฟาศูนย์ หรือบางที่อาจจะใช้เป็น อัลฟาห้อย เอช เอ เนี่ย คืออัตราส่วนความเข้มข้นของกรดที่ยังไม่แตกตัว ต่อความเข้มข้นรวม นะครับ อัลฟาศูนย์ก็คืออัตราส่วนของความเข้มข้นกรดที่ยังไม่แตกตัว ต่อความเข้มข้นรวมนะครับ เพราะฉะนั้นเขียนได้ว่า อัลฟาศูนย์หรือ อัลฟา เอช เอ เนี่ยก็จะเท่ากับความเข้มข้นของ เอช เอ ที่ภาวะสมดุลหารด้วยความเข้มข้นรวมหรือว่า C total นั่นเองนะครับ อันนี้เป็น อัลฟาศูนย์เนาะ ส่วนอีก อัลฟาหนึ่งก็คือ อัลฟาหนึ่ง หรือใช้สัญลักษณ์ก็คือ อัลฟาของ A ลบเนี่ย ก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นอัตราส่วนของความเข้มข้นของ คู่เบส ก็คือรูปที่แตกตัวแล้วของกรดตะกี้ A ลบเนี่ยต่อความเข้มข้นรวมเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเขียนได้ว่า อัลฟาหนึ่ง หรือ อัลฟา A ลบเนี่ยเท่ากับความเข้มข้นของ A ลบที่ภาวะสมดุลหารด้วย C total นะครับ แล้วก็เนื่องจากกรดอ่อนหรือว่าเบสอ่อนที่เป็น monoprotic เนี่ยครับแตกตัวได้ครั้งเดียวเนี่ยมันก็อยู่ได้แค่สองรูปนี้ใช่ไหมครับรูป เอช เอ กับรูป A ลบเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อีกว่าสำหรับกรดเบส monoprotic เนี่ยอัลฟาศูนย์บวกอัลฟาหนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอนะครับ ทีนี้เราจะมาพิจารณาการพิสูจน์สมการเนาะว่าเราจะสามารถคำนวณค่าอัลฟาศูนย์กับอัลฟาหนึ่งได้ยังไงเนาะ เราก็เริ่มจากการเขียน สมการสมดุลเคมีที่เกี่ยวข้องเนาะก็คือ เอช เอ ละลายน้ำได้เป็นไฮโดรเนียมไอออนกับ A ลบมีค่าคงที่สมดุลก็คือค่าคงที่การแตกตัวของกรดใช่ไหมครับ เค เอ เท่ากับความเข้มข้นของ A ลบคูณกับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนหารด้วยความเข้มข้นของ เอช เอ เนาะรูปที่ยังไม่แตกตัว ทีนี้เราสามารถเขียนอะไรได้อีกเราสามารถเขียน mass balance equation ที่เราเรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยของระบบนี้ได้ใช่ไหมครับ ตอนแรกสุดเราบอกว่า C total เนี่ยเท่ากับความเข้มข้นของกรดอ่อนเริ่มต้นบวกด้วยความเข้มข้นของคู่เบสเริ่มต้นใช่ไหม ซี เอช เอ บวก ซี เอ ลบ แต่ที่ภาวะสมดุลเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความเข้มข้นที่สมดุลแทนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นที่สมดุลเนี่ยเราสามารถเขียนว่า C total เท่ากับ ความเข้มข้นของ เอช เอ ที่สมดุลบวกกับความเข้มข้นของ A ลบที่สมดุลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น mass balance equation ที่เราเรียนไปแล้วเนาะ ทีนี้เราต้องการจัดรูปให้เหลือแค่ รูปที่เกี่ยวกับ เอช เอ กับรูปที่เกี่ยวกับค่าคงที่อื่นๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปลี่ยน A ลบให้กลายเป็น เอช เอ ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนได้โดยการใช้ค่าคงที่สมดุลตัวนี้เนาะเพราะว่าความเข้มข้นของ A ลบกับความเข้มข้นของ เอช เอ เนี่ยผูกอยู่ด้วยกันด้วยค่า เค เอ กับค่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนใช่ไหมครับก็คือ พี เอช นั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย A ลบเนี่ยเราสามารถเขียนได้ใหม่ว่ามันคืออะไรมันคือ เค เอ คูณกับความเข้มข้นของ เอช เอ หารด้วยไฮโดรเนียมไอออนเนาะถ้าคุณดูจากสมการค่า เค เอ ตรงนี้คุณก็แค่ย้ายข้างใช่ไหมครับ A ลบตรงนี้ตั้งไว้แล้วก็ย้าย เอช เอ ขึ้นมาคูณกับ เค เอ แล้วก็หารด้วยไฮโดรเนียมไอออนเนาะย้ายลงไปหาร เพราะฉะนั้นก็จะได้เทอมนี้ออกมาเนาะ ทีนี้ เราเห็นแล้วว่าสองเทอมที่มาบวกกันเนี่ยครับมี เอช เอ เป็นเทอมที่ร่วมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็แยกตัวประกอบออกมาได้ เราก็จะสามารถเขียนได้ว่า C total ตัวนี้ก็จะเท่ากับ เอช เอ ดึงออกมาคูณอยู่กับหนึ่งก็คือ เอช เอ หาร เอช เอ เนาะก็คือหนึ่งบวกกับเทอมที่เหลือตรงนี้ครับก็คือ เค เอ แล้วก็หารด้วยไฮโดรเนียมไอออน นะครับ เห็นไหมว่าเทอมตอนนี้เทอม A ลบหายไปละเหลือแต่เทอม เอช เอ กับไฮโดรเนียมไอออนแล้วก็มีค่าคงที่ เค เอ เนาะ อ่าเราจัดรูปต่อเราต้องการพิสูจน์หาค่าอัลฟาศูนย์ใช่ไหมครับ ซึ่งเรานิยามว่าอัลฟาศูนย์เนี่ยเท่ากับความเข้มข้นของ เอช เอ ที่สมดุลหารด้วย C total อ่ะ อันนี้เป็นที่เรานิยามจากสไลด์ที่แล้ว เพราะฉะนั้น บรรทัดที่แล้วเนี่ยครับเราก็มีแล้วเนาะว่า C total เท่ากับ H เอช เอ คูณอยู่กับหนึ่งบวก เค เอ หารด้วยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน เพราะฉะนั้นเราก็แค่จัดรูปนะครับ เอช เอ ตรงนี้เป็นตัวตั้งอยู่ เราก็ย้าย C total ลงมาหารเนาะ แล้วตรงนี้มันเป็นตัวตั้งอยู่ก็ย้ายลงไปหารเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณจะเขียนได้ว่า ความเข้มข้นของ เอช เอ หารด้วย C total เนี่ยครับเท่ากับหนึ่งส่วนเทอมในวงเล็บทั้งเทอมเนาะก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งบวกด้วย เค เอ หารด้วยไฮโดรเนียมไอออนนะครับ ซึ่งถ้าคุณจัดรูปให้มันง่ายขึ้นเนี่ย คุณจะสามารถคูณคุณจะสามารถคูณไฮโดรเนียมไอออนได้ทั้งเศษและก็ส่วนเนาะ เพราะฉะนั้นเราลองไปพิสูจน์เองก็ได้นะ อีกน่าจะแค่อีกบรรทัดเดียว เราก็จะได้สูตรค่าอัลฟาศูนย์ของกรดเบสโมโนโปรติกว่าอัลฟาศูนย์เท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน หารด้วยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนั่นแหละ แล้วก็บวกกับค่า เค เอ ของกรดตัวนั้นนะครับ นี่คืออัลฟาศูนย์เนาะ แล้วอัลฟาหนึ่งล่ะ เราจะทำยังไง เราสามารถพิสูจน์หาอัลฟาหนึ่งได้ สอง วิธีครับ วิธีแรกเนี่ย เราทำแบบเดิมก็ได้ก็คือเริ่มจาก mass balance equation เหมือนกัน แล้วแทนที่จะเปลี่ยนเทอมความเข้มข้นของ A ลบให้เป็นความเข้มข้นของ เอช เอ เนี่ย เราก็ย้ายมาเปลี่ยนความเข้มข้นของ เอช เอ ให้เป็น A ลบแทนใช้ค่าคงที่สมดุลเหมือนกัน แล้วก็พิสูจน์คล้ายๆกันนะครับ หรือ อีกวิธีหนึ่งคุณใช้สมบัติที่เราเรียนในสไลด์ตะกี้ก็ได้ว่า เนื่องจากกรดเบสโมโนโปรติกเนี่ยมันอยู่ได้ในแค่สองรูปใช่ไหม ก็คือมีค่าอัลฟาแค่สองค่าใช่ไหมอัลฟาศูนย์กับอัลฟาหนึ่งแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าอัลฟาศูนย์บวกอัลฟาหนึ่ง ต้องได้หนึ่งเนาะคุณก็แค่เอาหนึ่งมาลบเทอมอัลฟาศูนย์เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำวิธีไหนก็ตาม เราจะสรุปได้เหมือนกันว่าอัลฟาหนึ่ง เท่ากับ เค เอ ของกรดตัวนั้น หารด้วยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน บวกกับ เค เอ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสูตรของการหาสัดส่วนสปีชีส์ อัลฟาศูนย์ก็คือสัดส่วนสปีชีส์ที่ยังไม่แตกตัวเนาะ เอช เอ กับอัลฟาหนึ่งก็คือสัดส่วนสปีชีส์ที่แตกตัวแล้วของกรดอ่อนโมโนโปรติกนะครับ ก็จะได้สูตรตามนี้ แล้วคุณจะเห็นอีกว่าอัลฟาศูนย์กับอัลฟาหนึ่งเนี่ย ขึ้นกับ pH ของสารละลาย กับค่า เค เอ เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นกับความเข้มข้นเนาะเพราะว่าถ้าคุณดูจากสมการหรือสูตรตรงนี้คุณไม่เห็นเทอมของ ความเข้มข้นเริ่มต้นของตัวกรดหรือเบสละ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่าอัลฟาศูนย์กับอัลฟาหนึ่งขึ้นกับ pH ของสารละลายเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพเราลองมาดูตัวอย่าง ค่าอัลฟาศูนย์กับอัลฟาหนึ่งของกรดแอซิติกนะครับกรดแอซิติกเนี่ยมีค่า เค เอ ประมาณ หนึ่งจุดแปดศูนย์คูณสิบกำลังลบห้าเนาะเพราะฉะนั้น พี เค เอ ของมันก็คือลบ log เค เอ เนี่ยก็จะ สี่จุดเจ็ดสี่ นะครับ แล้วอัลฟาศูนย์อัลฟาหนึ่งเราก็กำหนดละทีนี้ถ้าเราเขียนกราฟระหว่างค่าอัลฟาศูนย์กับ pH เป็นสีส้มเนี่ยเนาะแล้วก็กราฟของค่าอัลฟาหนึ่งกับ pH ได้เป็นสีน้ำเงินเนี่ยครับคุณจะเห็นว่าที่ pH ต่ำๆเนี่ย อัลฟาศูนย์ก็จะมีค่าสูงมากเนาะเข้าใกล้หนึ่งเลยก็คือรูปของกรดอะซิติกทั้งหมดเนี่ยแทบจะเป็นแค่ตัวกรดอะซิติกเลยไม่แทบจะไม่แตกตัวเลยเนาะเอาก็แน่นอนเพราะว่าในภาวะที่เป็นกรดเนาะสารสปีชีส์ของกรดอ่อนเนี่ยก็จะมักที่จะชอบอยู่ในรูปของกรดมากกว่าเนาะที่ pH ต่ำๆนะครับ ในขณะที่ตัวอัลฟาหนึ่งเนี่ยคือเทอมคือสัดส่วนของอะซิเตตไอออนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยเนาะอัลฟาเข้าใกล้ศูนย์นะครับ ทีเนี้ยเมื่อเพิ่ม pH ไปเรื่อยๆเนี่ยครับคุณก็จะเห็นแล้วว่าอัลฟาศูนย์ลดลงอัลฟาหนึ่งเพิ่มขึ้นก็หมายความว่าอะไรหมายความว่า ความเข้มข้นของกรดอะซิติกที่ไม่แตกตัวเนี่ยก็เริ่มลดลงแล้วเนาะเพราะว่าเบสมันไปทำปฏิกิริยาใช่ไหมครับ pH เพิ่มขึ้นมีไฮดรอกไซด์มากขึ้นแล้วอัลฟาหนึ่งเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่า รูปกรดถูกเปลี่ยนมาอยู่ในรูปของคู่เบสนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่งที่กราฟของค่าอัลฟาศูนย์ตัดกับกราฟของค่าอัลฟาหนึ่ง พูดง่ายๆก็คือความเข้มข้นของรูปกรด กับความเข้มข้นของรูปคู่เบสเนี่ยมีค่าเท่ากัน ซึ่งพบว่าจุดที่มาตัดกันเนี่ย ก็คือค่า พี เค เอ ของกรดอ่อนตัวนั้นนั่นเองนะครับกรดอะซิติกมี พี เค เอ เท่ากับ สี่จุดเจ็ดสี่ เพราะฉะนั้นกราฟของค่าอัลฟาศูนย์จะตัดกับกราฟของอัลฟาหนึ่งที่ pH สี่จุดเจ็ดสี่ นั่นเองนะครับถ้าคุณลากมาเทียบกับแกน x คุณก็จะเห็นว่าตรงนี้คือ pH สี่จุดเจ็ดสี่ นะครับ แล้วถ้า pH สูงขึ้นไปเรื่อยๆอีกเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าค่าอัลฟาศูนย์เนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งใกล้เข้าสู่ค่าศูนย์นะครับก็คือไม่เหลือรูปของกรดที่ยังไม่แตกตัวอยู่แล้วเพราะว่าในระบบเรามีเบสเยอะมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นอัลฟาศูนย์ก็จะลดลงอัลฟาหนึ่งก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเข้าใกล้หนึ่งก็คือที่ pH ประมาณว่าสูงกว่าหกกว่าเจ็ดเนี่ยเออรูปเกือบทั้งหมดของเจ้ากรดอะซิติกเนี่ยจะกลายเป็นรูปของอะซิเตตไอออนและคู่เบสของมันแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเห็นว่าเราสามารถวาดกราฟคร่าวๆของค่าอัลฟาศูนย์กับอัลฟาหนึ่งได้เหมือนกันเมื่อเรากำหนดค่า พี เค เอ ของกรดมาให้นะครับอันนี้ก็น่าจะต้องวาดได้เหมือนกันเนาะแต่ถ้าเราต้องการคำนวณตัวเปอร์เซ็นต์หรือสัดส่วนออกมาเนี่ยว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้สมการค่าอัลฟาศูนย์กับอัลฟาหนึ่งได้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่าง สองจุดสิบ เนาะคำนวณสัดส่วนของโบรโมไทมอนบลูในรูปกรดที่ pH หกจุดศูนย์ศูนย์ หากโบรโมไทมอนบลูเนี่ยมีสมบัติเป็นกรดอ่อนโมโนโปรติกและมีค่า พี เค เอ เท่ากับ เจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ คุณน่าจะคุ้นเนาะว่า bromothymol blue เป็นกรดเป็น indicator กรดเบสเนาะ acid base indicator นะครับ รูปกรดมีสีเหลืองเนาะรูปเบสมีสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งมันก็คือมันซึ่งการที่มันจะเป็นเอ่อ indicator กรดเบสได้เนี่ยตัวมันก็ต้องมีสมบัติกรดเบสเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้เราต้องการคำนวณ สัดส่วนของ bromothymol blue ในรูปกรด พูดง่ายๆคือเราต้องการคำนวณค่าอะไรเอ่ยรูปกรดอัลฟาศูนย์หรืออัลฟาหนึ่งครับ อัลฟาศูนย์เนาะเพราะว่าเป็นรูปกรดที่ยังไม่แตกตัว เพราะฉะนั้นอัลฟาศูนย์ตามสูตรเลยเนี่ย อัลฟาศูนย์ก็จะเท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเนาะหารด้วยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนบวกกับค่า Ka นะครับ ทีนี้ก็ไม่ได้ให้สองค่านี้มาถูกปะแต่ให้มาเป็น pH กับ pKa เพราะฉะนั้นให้ pH มาคุณก็คำนวณความเข้มข้นของไฮโดรเนียมได้ใช่ไหมก็คือ สิบ ยกกำลังลบ pH ใช่ไหมครับ ก็คือ สิบ ยกกำลังลบ หกจุดศูนย์ศูนย์ เนาะก็แทนเข้าไปในสองเทอมนี้นะครับ ส่วน Ka เรารู้แล้วว่า pKa เท่ากับ เจ็ดจุดสองศูนย์ เพราะฉะนั้น Ka ก็คือ สิบ ยกกำลังลบ pKa ถูกไหมครับ ก็คือ สิบ ยกกำลังลบ เจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นกดเครื่องคิดเลขออกมาได้ละ ก็จะได้ว่า อัลฟาศูนย์เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ ก็หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าที่ pH หกจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย bromothymol blue อยู่ในรูปกรดเนี่ยครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ ศูนย์จุดเก้าสี่ ก็คือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ในรูปของคู่เบสเนี่ยแค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้แล้วเนาะว่ารูปกรดมีสีเหลืองรูปเบสมีสีน้ำเงินเนาะ pH หก ก็เราก็จะเห็นมันเป็นสีเหลืองเนาะ ก็เป็นไปตามที่เราเรียนมาแล้วว่า เราพิจารณาสีของ indicator ได้จาก pH เนาะ ถ้า ทีนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะ อีกตัวอย่างหนึ่งอ่ะที่ pH เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ครับ แอมโมเนียซึ่งมีค่า เค บี เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบห้า จะอยู่ในรูป เอ็น เอช สาม ก็คือรูปแอมโมเนียเนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าใด นะครับ ที่ผ่านมาเราพิจารณากรดเนาะ แต่ถามว่าเราพิจารณาเบสได้ไหม มันก็มีสองวิธีก็คือคุณจะมาพิสูจน์ค่า อัลฟาศูนย์ อัลฟาหนึ่ง โดยใช้สมดุลการแตกตัวของเบสก็ได้ แต่คุณก็จะได้เทอมของค่าอัลฟาศูนย์ อัลฟาหนึ่งที่ต่างกันออกไปนะ แต่ทีเนี้ย ในทางปฏิบัติเนี่ยเพื่อความสะดวกครับ เราจะ เราจะเปลี่ยน สปีชีส์ทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในรูปของคู่กรด แล้วใช้ค่า Ka เนี่ยสื่อสารแทนนะครับ เพื่อลดความสับสน พูดง่ายๆคือแอมโมเนียเนี่ยเป็นเบสซึ่งมีค่า เค บี ตอนนี้เราจะพูดถึงมันในรูปของแอมโมเนียมไอออน เอ็น เอช สี่ บวก แล้วก็ใช้ค่า Ka สื่อสารแทนว่าเป็นค่า Ka ของรูปกรดแอมโมเนียมไอออนนะครับ มันจะเริ่มสลับกันละเนาะ Ka คำนวณได้จาก เค ดับเบิลยู กับ เค บี เนาะ ใช่ไหมครับ เพราะว่าแอมโมเนียมไอออนเป็นคู่กรดของแอมโมเนียเนาะฮะ Ka ได้ก็คือเอา เค ดับเบิลยู ตั้งแล้วหารด้วย เค บี นะครับ อันนี้น่าจะเรียนมาจากม.ปลายแล้วเนาะ เค ดับเบิลยู ก็คืออะไร หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบยกกำลังลบสิบสี่ เนาะ แล้วก็หารด้วย เค บี นะครับ กดเครื่องออกมาก็จะได้ว่า Ka ของแอมโมเนียมไอออนเนี่ยครับ เท่ากับ ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบ นะครับ อันนี้คือ Ka เนาะ เพราะฉะนั้นพอเราทราบค่า เค เอ ของแอมโมเนียมไอออนแล้ว เราก็สามารถกลับไปใช้สมการเดิมได้ สมการอัลฟาศูนย์อัลฟาหนึ่งที่เราพิสูจน์กันตั้งแต่แรกที่เป็นในรูปของกรดเนี่ยครับ ใช้สมการนี้ได้ละใช้ได้เลย เราต้องการหาว่าที่ pH เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย สารของเราอยู่ในรูปแอมโมเนียเท่าไหร่ ในที่นี้รูปแอมโมเนียเนี่ยเป็นรูปที่เป็นคู่เบสของแอมโมเนียมไอออนและ รูปที่เป็นคู่เบสก็คือต้องคำนวณค่าอัลฟาหนึ่งถูกไหมครับ มันคือ เราพิจารณาว่าแอมโมเนียมไอออนเนี่ยเป็นกรดอ่อนแตกตัวให้เป็นแอมโมเนีย เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะคำนวณค่าอัลฟาหนึ่งก็คือรูปที่แตกตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะ เค เอ ของแอมโมเนียมไอออน ห้าจุดเจ็ดหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสิบเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณกดหาค่า พี เค เอ ออกมาเนี่ย มันก็จะเท่ากับ เก้าจุดสองสี่ เนาะ เพราะฉะนั้นที่ pH เก้า เนี่ย ถ้าคุณเทียบ pH น้อยกว่า พี เค เอ เนี่ย คุณน่าจะเริ่ม sense ได้แล้วว่า เออสารของเราน่าจะอยู่ในรูปของกรดมากกว่าเบสนะครับ นิดหน่อยเนาะ ไม่ได้ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นคำนวณค่าอัลฟาหนึ่งได้แล้วนะครับ คำนวณค่าอัลฟาหนึ่งได้แล้ว ก็คือ อัลฟาหนึ่งเท่ากับ เค เอ หารด้วยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนบวกกับค่า เค เอ เนาะ เค เอ เราคำนวณตะกี้ละไฮโดรเนียมไอออนเรารู้ pH แล้วนี่ว่าเป็น pH เก้า เพราะฉะนั้นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็คือ สิบ ยกกำลังลบ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราได้ตัวเลขออกมาและกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ ศูนย์จุดสามหกสาม นะครับ พูดง่ายๆก็คือที่ pH เก้า เนี่ยสารของเราอยู่ในรูปแอมโมเนียที่เป็นรูปเบสเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วที่เหลืออีกประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยู่ในรูปแอมโมเนียมไอออนนะครับเป็นคู่กรดเนาะ เอ็น เอช สี่ บวกนะครับ ก็คุณจะเห็นแล้วว่าถ้า pH น้อยกว่าถ้า pH ของสารละลายน้อยกว่า พี เค เอ เนี่ยสารมักจะอยู่ในรูปของคู่กรดเนาะแต่ถ้า pH ของสารละลายมากกว่า พี เค เอ เนี่ยสารของเราจะอยู่ในรูปของคู่เบสมากกว่านะครับซึ่งก็สามารถคำนวณได้หรือว่าเขียนกราฟของค่า อัลฟาศูนย์ อัลฟาหนึ่ง ได้เช่นกันนะครับ กรดเบสที่เป็นแบบ polyprotic นะครับก็คือแตกตัวได้หลายครั้งเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีหลายค่าอัลฟาและเพราะว่ากรดเบสพวกนี้จะอยู่ได้ในหลายรูปละ อ่ะเพื่อให้เห็นภาพเราพิจารณากรดเบสที่เป็น diprotic ก่อนนะครับ diprotic คือแตกตัวได้สองครั้งเนาะ อ่ะพอเป็นกรดแบบ diprotic เนี่ยเราก็จะใช้สัญลักษณ์เป็น เอช สอง เอ เนาะ เอช สอง เอ เช่นอะไรดีกรดคาร์บอนิกใช่ไหมครับ เอช สอง ซี โอ สาม มันแตกตัวได้สองครั้งใช่ไหมครับครั้งแรก ก็จะแตกตัวให้เป็น ไฮโดรเนียมไอออนกับ เอช เอ ลบเนาะ แล้ว เอช เอ ลบก็แตกตัวต่ออีกครั้งได้ไฮโดรเนียมไอออนกับ เอ สอง ลบนะครับ การแตกตัวแต่ละครั้งก็จะมีค่า เค เอ ของมันใช่ไหมการแตกตัวครั้งแรกจาก เอช สอง เอ กลายเป็น เอช เอ ลบเนี่ยได้ก็คือเป็นค่าคงที่สมดุลการแตกตัว เค เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็จาก เอช เอ ลบเป็น เอ สอง ลบเนี่ยก็คือการแตกตัวครั้งที่สองเนาะเป็นค่าคงที่การแตกตัว เค เอ สอง นะครับก็เขียนค่า เค เอ หนึ่ง เค เอ สอง ได้ตามนี้เนาะนะครับ ทีนี้แปลว่าอะไร แปลว่าสารของเราเนี่ยอยู่ได้ใน สาม รูปละสำหรับกรดไดโปรติก ก็คือ เอช สอง เอ เนาะ เอช เอ ลบ แล้วก็ เอ สอง ลบนะครับ แปลว่าเราต้องพิจารณาค่าอัลฟาทั้งหมด สาม ค่าด้วยกันใช่ไหมครับ ก็คืออัลฟาศูนย์อัลฟาหนึ่งแล้วก็ในที่นี้ก็จะเป็นอัลฟาสองนะครับ สำหรับกรดสำหรับกรดเบสไดโปรติกเนี่ยเพราะฉะนั้นอัลฟาศูนย์เนี่ยก็จะเป็นอัลฟาของ เอช สอง เอ นะครับ ก็จะเท่ากับความเข้มข้นของ เอช สอง เอ ที่สมดุลหารด้วย C total เนาะความเข้มข้นรวมนะครับ อัลฟาหนึ่งก็คือ อัลฟาของ เอช เอ ลบก็คือความเข้มข้นที่สมดุลของ เอช เอ ลบครับรูปที่แตกตัวไปหนึ่งครั้ง แล้วหารด้วย C total นะครับความเข้มข้นรวม ส่วนอัลฟาสองก็จะเท่าหรือว่าอัลฟาของ เอ สอง ลบเนี่ยก็จะเท่ากับความเข้มข้นของ เอ สอง ลบนะครับแล้วหารด้วย C total นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าอัลฟาสามค่าและอัลฟาศูนย์อัลฟาหนึ่งของอัลฟาสองนะครับทีนี้เราก็จะได้อีกว่าอัลฟาศูนย์บวกอัลฟาหนึ่งบวกอัลฟาสองก็จะเท่ากับหนึ่งเหมือนกันเนาะเหมือนกับตะกี้ที่เราพิจารณากรดโมโนโปรติกใช่ไหมครับมันจะมีสองค่า แต่อันเนี้ยเป็นไดโปรติกก็จะมีสามค่าใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเราก็สนใจเหมือนเดิมแหละว่าเราจะหาค่าอัลฟาศูนย์อัลฟาหนึ่งกับอัลฟาสองรูปให้อยู่ในรูปของค่า Ka แต่ละค่ากับ pH หรือว่าไฮโดรเนียมไอออนของสารละลายได้ยังไงนะครับซึ่งในที่นี้คุณต้องลองไปพิสูจน์เองละ ซึ่งสามารถทำได้วิธีเดิมแหละ ก็คือเริ่มต้นจากการเขียน mass balance equation ของระบบนี้ก่อนเนาะ ถ้าเราทราบความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดทั้งหมดกรด เอช สอง เอ เนี่ย หรือว่าความความเข้มข้นรวมของทั้ง สาม ฟอร์มเนี่ย C total เนี่ย C total ก็จะเท่ากับความเข้มข้นของ เอช สอง เอ บวกกับความเข้มข้นของ เอช เอ ลบนะครับ แล้วก็บวกกับความเข้มข้นของ เอ สอง ลบนะครับ อันนี้เป็น mass balance equation เนาะ ทีนี้เราก็ทำแบบเดิมได้นะ คุณต้องลองไปทำดูเองนะครับ ก็คือตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการหาอัลฟาศูนย์เนาะ แปลว่า เทอมทั้งหมดของเราอ่ะควรจะเขียนให้อยู่ในรูปของ เอช สอง เอ นะครับ ความเข้มข้นของ เอช สอง เอ แปลว่าใน mass balance equation เนี่ย เราต้องเปลี่ยน ความเข้มข้นของ เอช เอ ลบ ให้เขียนให้อยู่ในรูปของ เอช สอง เอ กับเปลี่ยน ความเข้มข้นของ เอ สอง ลบเนี่ย ให้อยู่ในเทอมของความเข้มข้นของ เอช สอง เอ เหมือนกันนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็สามารถใช้ค่า เค เอ หนึ่ง กับ เค เอ สอง ได้เนาะ อันนี้เราไม่ทำให้ดูนะครับ คุณลองไปทำดูเองนะ เอช เอ ลบเนี่ย คุณเปลี่ยนเป็น เอช สอง เอ โดยใช้ค่า เค เอ หนึ่ง ได้ใช่ไหมครับ เพราะมันผูกกันอยู่ตรงนี้ด้วยค่า เค เอ หนึ่ง แต่ว่า เอ สอง ลบเนี่ยจะซับซ้อนนิดนึง เพราะว่าเพราะว่า เอ สอง ลบเนี่ยไม่ได้ผูกไม่ได้ผูกโดยตรงกับ เอช สอง เอ เนาะ แต่ว่าเรารู้ว่า เอ สอง ลบเนี่ยเขียนให้อยู่ในรูปของ เอช เอ ลบได้ผ่านค่า เค เอ สอง แล้วเราก็เปลี่ยน เอช เอ ลบให้เป็น เอช สอง เอ อีกรอบหนึ่งผ่านค่า เค เอ หนึ่ง นะครับ แล้วคุณก็จัดรูปเหมือนเดิมตะเกียย้ายลงไปหารอะไรเงี้ยเสร็จสรรพนะครับ คุณก็จะได้ว่าสำหรับกรด เบส diprotic เนี่ย สำหรับกรดเบส diprotic เนี่ย ค่าอัลฟาศูนย์อัลฟาหนึ่งกับอัลฟาสองก็สามารถเขียนได้อยู่เขียนได้ดังสมการตรงนี้นะครับ สังเกตว่าอัลฟาศูนย์อัลฟาหนึ่งกับอัลฟาสองเนี่ยมีตัวส่วนเหมือนกัน ตัวส่วนเหมือนกันก็คือความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนยกกำลังสองบวกกับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนยกกำลังหนึ่งคูณกับ เค เอ หนึ่ง แล้วก็บวกกับ เค เอ หนึ่ง คูณ เค เอ สอง นะครับ คุณเริ่มสังเกต pattern เลยเนาะ ส่วนตัวเศษเนี่ยครับขึ้นอยู่กับค่าอัลฟา ค่าอัลฟาศูนย์ตัวเศษจะเท่ากับไฮโดรเนียมไอออนยกกำลังสอง อัลฟาหนึ่งก็จะเป็นไฮโดรเนียมไอออนคูณกับ เค เอ หนึ่ง ส่วนอัลฟาสองเนี่ยก็จะเป็นค่า เค เอ หนึ่ง คูณกับ เค เอ สอง คุณจะสังเกต pattern เนาะว่าถ้าเราเขียนไล่ตามลำดับที่ถูกต้องอย่างเงี้ยเออตัวเศษของมันเนี่ยก็จะไล่ตามนี้เหมือนกัน อัลฟาศูนย์เนี่ยตัวเศษก็จะเป็นเทอมแรกของตัวส่วน อัลฟาหนึ่งเนี่ยตัวเศษก็จะเป็นเทอมที่สอง ของตัวส่วนนะครับแล้วอัลฟาสองก็จะเป็นเทอมสุดท้ายประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถ derive ไปเองได้เนาะเพราะฉะนั้นจริงๆในข้อสอบอาจจะไม่ให้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วคุณสามารถไป derive ได้เองนะนะครับ เราสามารถทำได้คล้ายๆกับไอ้เจ้ากรดอ่อนเบสอ่อน monoprotic เหมือนกันเนาะก็คือเขียนกราฟของค่าอัลฟาศูนย์อัลฟาหนึ่งกับอัลฟาสองครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้คุณต้องมีกราฟสามเส้นละในที่นี้สีส้มเป็นอัลฟาศูนย์สีน้ำเงินเป็นอัลฟาหนึ่งแล้วก็สีแดงเข้มเนี่ยเป็นอัลฟาสองเนาะสมมติว่าเรากำลังพิจารณากรด diprotic ที่มีค่า พี เค เอ หนึ่ง เท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ พี เค เอ สอง เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เนาะสมมติ เริ่มเมื่อเริ่มต้นเนี่ยที่ pH ต่ำๆเนี่ยครับอัลฟาศูนย์ก็จะมีค่ามากที่สุดเนาะก็คือหนึ่งนะครับส่วนอัลฟาหนึ่งกับอัลฟาสองเนี่ยก็คือต่ำสุดเลยก็คือประมาณศูนย์เนี่ยแหละครับเนาะ ทีเนี้ยเมื่อเพิ่ม pH เนาะอัลฟาศูนย์ก็จะค่อยๆลดลงอัลฟาหนึ่งก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับจนกระทั่งกราฟของอัลฟาศูนย์กับอัลฟาหนึ่งมาตัดกันก็คืออัลฟาศูนย์กับอัลฟาหนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เนาะมาตัดกันที่ค่า พี เค เอ หนึ่ง นะครับในที่นี้ พี เค เอ หนึ่ง เท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์ ก็แปลว่าอัลฟาศูนย์กับอัลฟาหนึ่งก็จะมาตัดกันที่ pH เท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ทีนี้ต่อจากนั้นล่ะ ถ้าเพิ่ม pH ไปอีกคุณก็จะเห็นแล้วว่าอ่ะอัลฟาศูนย์ก็จะลดลงไปเรื่อยๆต่อเนื่องจนมันเข้าสู่ศูนย์ในที่สุด นะครับเมื่อใกล้ๆค่า พี เค เอ หนึ่ง อัลฟาหนึ่งล่ะอัลฟาหนึ่งก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงค่าค่าหนึ่งที่สูงสุดแต่มันจะไม่ได้เพิ่มไปเรื่อยๆตลอดกาลนะครับสุดท้ายแล้วมันก็จะเริ่มตกลงไปอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะว่ากรดตัวนี้แตกตัวได้สองครั้งนะครับเมื่อ pH มันสูงขึ้นไปอีกเนี่ย อัลฟาสองที่ตอนแรกอ่ะมันเป็นศูนย์เนี่ยก็จะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นแล้วครับอัลฟาสองก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นในสำหรับกรดตัวนี้เนี่ยที่ pH ห้าเนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่าอัลฟาหนึ่งก็จะเริ่มลดลงอัลฟาสองก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งกราฟของอัลฟาหนึ่งกับอัลฟาสองเนี่ยมาตัดกันที่ค่า พี เค เอ สอง นะครับในที่นี้ พี เค เอ สอง เท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ก็เนี่ยครับ pH เป็น เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ มาตัดกันส่วนค่าอัลฟาศูนย์มันก็เป็นเป็นศูนย์ตลอดไปละเนาะ ที่ pH สูง แล้วทีนี้เมื่อเพิ่ม pH ต่อจาก พี เค เอ สอง ไปอีก คุณก็จะเห็นแล้วว่าทั้ง อัลฟาศูนย์และ อัลฟาหนึ่งก็จะลดลงไปจนเข้าสู่ศูนย์แล้วก็มีแต่อัลฟาสองเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปก็คือถ้าคุณสามารถพิจารณาอย่างง่ายเนาะถ้า pH ของสารละลายต่ำกว่า พี เค เอ หนึ่งเนี่ยเออสารทั้งหมดก็แทบจะอยู่ในรูปของ รูปที่ไม่แตกตัวเลยใช่ไหมรูปของ เอช สอง เอ นะครับ ถ้า pH อยู่ระหว่าง พี เค เอ หนึ่ง กับ พี เค เอ สอง เนี่ย สปีชีส์ของเราส่วนมากจะอยู่ในรูปของรูปที่แตกตัวได้ครั้งหนึ่งอ่ะ เช่นถ้าเป็นกรดคาร์บอนิกเนี่ยมันก็จะมันก็จะอยู่ในรูปของไบคาร์บอเนตใช่ไหม เอช ซี โอ สามลบ รูปทั่วไปก็คือ เอช เอ ลบเนาะ อัลฟาหนึ่งจะสูงตรงนี้ แต่ถ้า pH ของสารละลายมากกว่า พี เค เอ สอง แล้วแล้วก็ สารเกือบทั้งหมดก็จะอยู่ในรูปที่แตกตัวทั้งหมดเนาะ เช่นไบเช่นคาร์บอเนตไอออนไปเลยเนาะ ซี โอ สาม สองลบ หรือว่า เอ สองลบนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกราฟเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์ในการที่เราว่าถ้าเราต้องการเตรียมสารละลายให้อยู่ในให้มีแต่สปีชีส์ไหน เราอาจจะต้องปรับ pH ของสารละลายนั้น ตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการถ้าเรามีกรดไดโปรติกที่มันมีค่า พี เค หนึ่ง เท่ากับสาม และ พี เค เอ สอง เท่ากับเจ็ดเนี่ย แล้วเราต้องการเตรียมให้สารละลายของเราอ่ะอยู่ในฟอร์มที่เป็นฟอร์มของอัลฟาหนึ่งก็คือฟอร์มที่แตกตัวครั้งเดียวเนี่ย เอช เอ ลบเนี่ยเท่านั้น คุณก็ควรจะเตรียมให้สารละลายอยู่ในระหว่างค่า พี เค เอ หนึ่ง กับ พี เค เอ สอง เนาะ จริงๆก็คือแถวๆนี้ครับประมาณ pH เท่าไหร่ สี่ถึงหก เนาะ เท่าที่ตีกรอบไว้เนี่ยครับ ก็จะเป็นช่วงที่ช่วง pH ที่ทำให้สารของเรา เป็นอยู่ในรูปของ เอช เอ ลบมากที่สุดเนาะรูปที่แตกตัวด้วยครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประโยชน์เวลาที่คุณเตรียมสารละลายให้มีสปีชีส์ที่เราต้องการ เพราะว่าบางเทคนิคการวิเคราะห์เนี่ย มันจำเพาะกับ สารแค่สปีชีส์ใดสปีชีส์หนึ่งเท่านั้นเนาะยกตัวอย่างเช่นอะไรดี สมมติถ้าคุณต้องการวิเคราะห์กรดคาร์บอนิกนี่แหละ แต่ว่าเทคนิคของคุณอะ sensitive กับไบคาร์บอเนตไอออนเท่านั้น เอช ซี โอ สามลบใช่ไหมซึ่งก็คือรูปของอัลฟาหนึ่งใช่ไหมแปลว่าคุณก็ต้องเตรียมให้สารละลายเนี่ยอยู่ระหว่างค่า พี เค เอ หนึ่ง กับ พี เค เอ สอง นั่นแหละนะครับ เตรียมเป็น buffer เพื่อที่ว่าสารของเราเกือบทั้งหมดจะได้อยู่ในรูปนี้เท่านั้น เพราะว่าถ้ามันอยู่ในรูปอื่นเนี่ยที่เทคนิคเราไม่เห็นเนี่ย มันก็จะทำให้ผลการวิเคราะห์ผิดพลาดไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นประโยชน์ของการใช้ค่าอัลฟาเนาะ ทีนี้เนี่ยนะครับสำหรับกรดเบส polyprotic อื่นๆเนี่ย เช่นแตกตัวได้ สาม ครั้ง สี่ ครั้งขึ้นไปเนี่ย คุณจะสังเกตแล้วว่ามันมี pattern ของมันอยู่ คุณเริ่มดูจากกรดไดโปรติกก็ได้อ่าไดโปรติกเนี่ยตัวส่วนของมันเนี่ยเหมือนกัน ก็คือเริ่มจากไฮโดรเนียมไอออนยกกำลังเท่านั้นน่ะ ก็คือในนี้แตกตัวได้ สอง ครั้งก็ยกกำลังสองแล้วก็เริ่มเอาไฮโดรเนียมไอออนออกทีละเทอม แล้วก็ใส่ไปด้วยค่า Ka ไล่จาก Ka หนึ่งไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในที่สุดแล้วในกรณีของไดโปรติกเนี่ยตัวส่วนก็จะเป็นไฮโดรเนียมกำลังสองบวกกับไฮโดรเนียมกำลังหนึ่งคูณกับ Ka หนึ่งแล้วก็บวกกับ Ka หนึ่ง Ka สองนะครับ ส่วนตัวเศษก็ไล่จากเทอมแรกไปเรื่อยๆจนถึงเทอมสุดท้ายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสำหรับกรดที่แตกตัวได้มากกว่า สอง ครั้งเนี่ยจริงๆ คุณไม่ต้อง derive จาก mass balance equation แล้วก็ได้ คุณสามารถเขียนค่าอัลฟาของมันได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นกรดไตรโปรติกล่ะ แตกตัวได้ สาม ครั้ง ถ้าแตกตัวได้ สาม ครั้งเนี่ย เทอมค่าอัลฟาใดๆก็ตามเนี่ยมันก็จะมี สี่ ค่าอัลฟาถูกปะอัลฟาศูนย์อัลฟาหนึ่งอัลฟาสอง แล้วก็อัลฟาสามใช่ไหมครับ รูปที่ไม่แตกตัว รูปที่แตกตัว หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง แล้วก็ สาม ครั้งตามลำดับนะ มันเป็นกรดที่แตกตัวได้ สาม ครั้ง แต่ว่าตัวส่วนของมันเนี่ยก็จะมี สี่ เทอมใช่ไหมครับ ก็จะเริ่มจากไฮโดรเนียมไอออนยกกำลังสามบวกกับ ไฮโดรเนียมไอออนยกกำลังสองคูณกับ เค เอ หนึ่ง บวกกับไฮโดรเนียมไอออนยกกำลังหนึ่งคูณกับ เค เอ หนึ่ง เค เอ สอง แล้วก็บวกกับ เค เอ หนึ่ง เค เอ สอง เค เอ สาม เนาะ ตัวส่วนเป็นอย่างนี้ทั้งหมด แล้วตัวเศษเนี่ยก็จะขึ้นกับตัวอัลฟาแล้ว เช่นถ้าเป็นอัลฟาศูนย์เนี่ยตัวเศษก็จะเป็นเทอมแรกของตัวส่วน ถ้าเป็นอัลฟาสามก็จะเป็นเทอมสุดท้ายเลยเนี่ยครับ เค เอ หนึ่ง คูณ เค เอ สอง คูณ เค เอ สาม นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณทราบว่าคุณพิจารณากรดที่แตกตัวได้กี่ครั้งแล้วเนี่ยคุณสามารถเขียนค่าอัลฟาของมันได้เลย โดยที่จะไม่ต้อง derive จาก mass balance equation ก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าโจทย์หรือข้อสอบถามให้คุณ derive เริ่มต้นจากค่า เค เอ ต่างๆ กับ mass balance equation เนี่ยคุณก็ต้องทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นการแสดงความเข้าใจเกี่ยวกับการพิจารณาสมดุลเคมีเนาะ